เพราะงั้นพี่เป็นเพื่อนกับพี่ยูนาตั้งแต่มัธยมเลยสินะคะ <laughs> ใช่แล้วตั้งแต่มสี่เลยล่ะ เห็นด้วยใช่ไหมล่ะ เป็นเพื่อนกันนี่นา มันดีสุดๆเลยล่ะเธอรู้อะไรไหมยูนาเป็นคนที่ไม่มีใครเหมือนเลยล่ะ เป็นเพื่อนที่เจ๋งสุดๆไปเลย ว้าวอย่างนั้นเหรอคะ พี่ยูนาตอนมัธยมปลายเป็นยังไงเหรอคะฉันอยากรู้จังเลยยูนาเหรอ ก็เป็นแบบ
อยากจะรู้ไปทำไม ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษสักหน่อย
ก็ฉันอยากรู้นี่ บอกฉันหน่อยเถอะค่ะ นะ ฉันไม่น่าตามสองคนนี้มาเลย เดี๋ยวก่อนรอฉันด้วย ฉันขอไปด้วย พอดีฉันว่างนะกำลังเบื่อเบื่อพอดี ขอแจมด้วยนะ ฉันนี่มันหาเรื่องใส่ตัวชัดๆเลย พี่เป็นเพื่อนของพี่นะสินะคะ เออแต่จะทำไงดีล่ะคะ เราต้องไปงานของมหาลัยกันก่อนนะคะ ว้าว ฉันก็อยากจะไปนะทำความรู้จักกับเพื่อนคนอื่น ในมหาลัยเหมือนกัน ขอไปด้วยนะ ทำอะไรของเธอน่ะคิมินจีบ้าไปแล้วหรือไง เอออ๋อรีบเปิดเถอะนะ งั้นก็ได้ค่ะ ถ้าพี่เป็นเพื่อนของรุ่นพี่ยูนา ฉันก็ไม่รังเกียจหรอกนะคะ งั้นไปเจอกันที่ประตูหลังนะคะ คิมินจีเธอควรใช้สมองบ้างนะ เออ ขอบคุณนะ เธอรู้วิธีดูแลคนอื่นดีสินะ ฉันมาไกลขนาดนี้จะให้ฉันถอยได้ยังไง อ้าคังยินนาเธอก็กินด้วยสิ ถ้าเราไม่สามารถหยุดตัวคนเดียวได้ ฉันก็ต้องทำทุกอย่างให้มันชัดเจนอ้า
ว่าสิ
พี่มินจีตลกจังเลยนะคะ พี่สองคนคงจะสนิทกันมากเลยสินะคะ มองฉันหน่อยสิคะ ตรงนี้มีอะไรติดอยู่นะคะ
ช่างมันเถอะ
อะไรกัน สองคนนี้เรื่องจริงใช่ไหม พี่เปียกไปหมดเลยนะคะไปอาบน้ำเถอะนะ ฉันจะต้มโจ๊กให้เอง
ช่างเถอะน่า งั้นเธอก็ถอดเสื้อเธอออกซะสิ
พี่นี่ใจเลยไม่เปลี่ยนเลยนะคะ
เธอก็หยุดพูดมากได้แล้ว
ไม่จริงใช่ไหมก็แน่ล่ะ ฉันคงจะมาผิดเวลา นั่นพี่มินจีดื่มเก่งจังเลยนะคะเนี่ย
ไม่เลย ดื่มไม่เก่ง
นั่นพี่มินจีคะรุ่นพี่เองเป็นเพื่อนของรุ่นพี่ยูนาใช่ไหมล่ะคะงั้นพี่ก็น่าจะรู้สเปคของคนที่เคยเดทด้วยเป็นยังไงเหรอคะ <laughs> พี่เขินดีแล้วสินะคะ ฉันได้ยินมาว่าคนที่เคยเดทด้วยมีไม่กี่คน แต่ไม่มีใครบอกรายละเอียดอะไรกับฉันรู้เลย ฉันเลยอยากจะรู้นะคะ ให้ตาย อย่าบอกนะคะว่าพี่สองคน
อะไร
ไม่ ไม่ใช่นะ เราสองคนไม่ได้งั้นก็บอกฉันสิคะ ว่าสเปคของรุ่นพี่ยูนาเป็นยังไงเออคื ฉันไม่เคยเจอคนที่ยูนาเคยเดทมาก่อนเลย และฉันก็ไม่รู้สเปคของเธอด้วย
เธอน่ะหยุดได้แล้ว
หรือบางทียูนาอาจจะชอบคนแบบมินเจหรือเปล่านะ ฉันต้องพิสูจน์ให้แน่ใจ